แม่ลิอยากหลับอะ แม่เปิดเพลงให้ลิหน่อยสิ
เอาเพลงอะไรอ่ะแม่ร้องให้ก็ได้
เพลงกล่อมให้เด็กนอน
ให้เด็กนอนหลับอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่
หนูอยากฟังอะไรเป็นพิเศษปะล่ะ
อือฮึ
แม่ร้องได้หมดละ
เอาเป็นแบบเด็กให้นอนหลับไปเลย
เด็กให้นอนหลับไปเลยนะ
ร้องเถอะ
นอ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 น
แม่หยุดก่อนหยุดก่อน
ฮะ
ลินอนไม่หลับหรอกเปิดเพลงดีกว่า
ทำไมอ่ะ
มัน
ยังไม่จบเลยท่อนสุดท้ายฟังก่อนดีเผื่ออาจจะหลับก็ได้
ไม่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 
นอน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 
นอนไม่หลับหรอกแม่ลินอนไม่หลับ โอเคหลับกันเถอะ
หลับเลยนะ
ใช่
ไม่ต้องเปิด
เปิดเพลงเปิดเพลงดีกว่าเปิดเพลง
แม่ว่าแม่ร้องเพราะกว่า พวก YouTube อะไรนั่นเองนะ
แต่ลิคิดว่าใช้เพลงเปิดเพลงดีกันนะ
เนี่ยไม่เห็นหูไม่ถึงฟังแล้วไม่เพราะ
พี่ๆคิดไหมว่าหูหนูจะถึงหรือเปล่าถ้าหูหนูถึงพวกพี่ๆก็ต้องหูถึงเหมือนกัน คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเสียงแม่หนูเพราะหรือเปล่า